โอ้ร้อน ก็ชอบ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีคนที่เข้ามานะฮะกำลังจะทำนี่ฮะ เกาะตัวจะเรียกว่าเกาะตัวไหม คือตัวเนี้ยตัว Overlord เนี่ยมัน มันมีซี่โครงตรงนี้นะฮะแล้วก็มันมีเกาะไหล่ข้างบนใช่ไหม แต่ว่าเออถ้าสมมติผมไม่ทำเกาะตัวที่มันเป็นเกาะหลอกขึ้นมาก่อนเราไม่รู้จะวางซี่โครงมันยังไงนะฮะแล้วก็เกาะไหล่มันใหญ่มาก คิดว่าถ้าสมมติผมไม่ทำ เกาะตัวครอบทั้งตัวเลย แล้วค่อยทำซี่โครงมาแปะแล้วค่อยเติมเกาะไหล่มันน่าจะรับน้ำหนักได้ไม่หมด ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมทำเกาะตัวเป็นแผ่นเรียบๆขึ้นมาก่อนดีกว่าผมจะได้ฝังลูกบอลเอาไว้ที่ท้องแล้วก็ทำซี่โครง เอาไว้ตรงด้านบนได้นะอ่ะมาลองดูกันดีกว่า เขาวัด รอบอกมาคนใส่ เป็นผู้หญิงแต่ว่าจะเผื่อไซส์ให้แฟนใส่ได้ด้วยใส่เผื่อสลับใส่กัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเซน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเซนนี่มันเท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเซนก็คือสี่สิบเจ็ดเหรอ สี่สิบเจ็ด ตัวหนาเลยหนากว่าผม สี่สิบเจ็ดก็แปลว่าผมต้องทำ แล้วก็ โอ้ อ่ะเดี๋ยวผมทำเกาะตัวก่อนละกันทำจะทำทีละครึ่งนะครับเราจะทำหน้าตาคล้ายๆกับเสื้อกล้ามนะจะแบบ เกาะตัวทรงมันคล้ายๆกับเสื้อที่ผมใส่อยู่นี่แหละเราก็ทำซีกเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวไป ก๊อปปี้เอา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หารหารสี่ได้เท่าไหร่ iPad มันไม่มีไอ้นี่เหรอ iPad มันไม่มีเครื่องคิดเลขเหรอ ร้อย ยี่สิบเอ็ด หารสี่ สามสิบจุดสองห้า ผมจะเผื่อไซส์เป็นสามสิบเอ็ด ครึ่งแล้วกันเออ สามสิบเอ็ดครึ่งแล้วกันผมจะทำเกาะตัวสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังทำอันนี้อยู่นะฮะเนี่ย Overlord กำลังจะทำซี่โครงมันเนี่ยแต่ว่าก่อนจะมี ซี่โครงมันได้จะต้องทำ base ชิ้นหลักที่เป็นสีดำๆด้านในก่อนนะฮะเอาไว้รับกับส่วนที่มันเป็น detail เกาะไหล่ ก็จะนั่งทำไปเรื่อยๆนะฮะ ใครอยากดูคลิปทำพ็อปเพลินๆก็เข้าไปดูในช่องได้นะแล้วก็มีพวกคลิปท่องเที่ยวด้วยนะครับเผื่อสนใจกัน ฝากฝากช่องด้วยนะฝากช่องด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไลฟ์นี่นานๆจะมาไลฟ์ทีนะไม่ไม่ได้ทำคอนเทนต์ไลฟ์ให้ดูเป็นหลัก ส่วนพวกคลิปในช่องก็จะเป็นแบบเออเราทำ อะไรอะทำ ทำเป็นคลิปยาวแต่ถึงจะบอกว่าคลิปยาวแต่ว่าคลิปก็ไม่เกินสิบห้านาทีหรอก อ่าแล้วก็เดี๋ยววัดความยาวตัวก่อนละกัน เอาวัดตัวตัวผมไปเลยก็ได้ เราจะทำหลอกขึ้นมาถึง ถึงเอวเลยนะ สิบเก้านิ้ว เลยไปอีกหน่อยละกันยี่สิบนิ้ว อ่าเดี๋ยวจังหวะ จังหวะนี้ผมถ่ายเก็บลงช่องด้วยละกันเผื่อ มีคลิปยาวลงอ่า เอาละฮะวันนี้จะทำเกาะตัวละจะเรียกว่าเกาะตัวไหมก็ไม่แน่ใจฮะเป็นนี่ เห็นไหมเห็นส่วนตัวไหมมันจะมีซี่โครงแต่ว่าเราจะทำ เรียกว่าอะไรอ่ะเราจะทำ เกาะตัวสีดำๆขึ้นมาข้างในก่อนแล้วเราทำซี่โครงปิดด้านนอกนะมันจะได้แบบเออดูดูมีมิติหลอกเป็นกวงๆแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้มันแข็งแรงพอที่จะวางฐานไหล่ได้นะฮะเนี่ยมันมีเกาะไหล่ด้วย มีเกาะไหล่อ่าเดี๋ยวเราทำเกาะตัวสีดำขึ้นมาก่อนละกัน นะไลฟ์ไปด้วยนะแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย วุ่นวายหน่อยฮะ นี่ จะวาดเส้นตรงก่อนเมื่อกี้ความยาวผมวัดความยาวไว้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วนะ แต่ถึงเวลาทำจริงๆก็อาจจะไม่ได้ยาวขนาดนั้น สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้ว วัดจากตรง ตรงนี้ละกัน สิบแปดอยู่นี่ สิบเก้าอยู่นี่ อ๋อแล้วก็ตัว ตัวโครงเนี่ยตอนนี้ผมใช้โฟมยางสามมิลนะครับถึงเวลาจริงๆผมจะใช้โฟมยางสี่มิลนะอันนี้เอามาเอาไว้ก๊อป pattern ก่อน ทำเป็นโครง pattern คร่าวๆก่อนฮะ แล้วก็เมื่อกี้วัดรอบตัวถ้าเราหารสี่แล้วมันจะได้ สามสิบจุดสองห้า ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปอีกเป็นฝั่งละประมาณ สามสิบ สามสิบสองแล้วกันให้มันแบบเผื่อหลวมๆหน่อยสามสิบเอ็ดแล้วกันอะ สามสิบเอ็ดแล้วก็รอบเอวเขา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารสี่ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารสี่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ก็ เป็นสามสิบสอง สามสิบสองสามสิบ สามสิบสามแล้วกันอ่ะไออกก็เพิ่มไปให้เขาหน่อยมันจะได้แบบดูตัวหนาๆนะสามสิบ สามสิบสอง แล้วก็อ้อผมจะทำเป็นแบบนี้นะผมจะทำเป็นเสื้อกล้ามที่มันรัดรอบรักแร้นิดนึงแล้วก็ส่วนเอวนี่อาจจะเป็น อาจจะเว้าผ่าลงมาเลยข้างหลังก็จะปิดนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วข้างหลังมันมองไม่เห็นนะเราไม่ต้องทำให้มัน สวยงามมากนักก็ได้อ่าแล้วผมจะวาดคร่าวๆออกมาให้มันเหมือนเสื้อกล้าม วาดคร่าวๆให้เหมือนเสื้อกล้ามอ่ะวาดก่อน อ่ะไซส์เรามันจะประมาณนี้นะไซส์เรามันจะประมาณนี้ เออประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะวาดคร่าวๆก่อนเรา เทียบ ส่วนคอ คอเราก็น่าจะ น่าจะอ่าประมาณนี้นะอ่ะเว้าเว้าซะหน่อยนะ อืม อืม กะเอาเลยนะฮะนี่คือกะมากๆแล้วก็เดี๋ยวส่วนหน้าท้อง กับใต้รักแร้ก็จะเว้าๆ อ่า แล้วก็ อืมน่าจะประมาณนี้ แล้วผมก็ตัดเลย เมื่อวานนั่งไลฟ์เปิดของเล่นแกะของเล่นใช่ไหมไลฟ์บินว่ะงงก็เลยแบบเออลงเลยแล้วกันแล้วก็ คลิป มันอัพพอดีนะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปยาว คลิปท็อป อี พี ใหม่มาแล้วนะฮะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมแกะไมค์ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ อ่าไมค์ติดอยู่อย่างนี้แล้วกันน่าจะได้โทษโทษโทษน่าจะได้ยินเสียงผมอยู่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเอามาทาบกับตัวอย่างนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าส่วน ส่วนรักแร้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเว้าเข้าไปหน่อยหนึ่งอ่ะนี่ขยับ อันนี้มา ดูซินี่เห็นไหมรักแร้ผมตอนนี้มันติดอยู่นะฮะเดี๋ยวจะเว้าเข้าไปหน่อยหนึ่งผมจะให้สันที่เราวาดไว้อยู่ตรงกลาง อืม ประมาณนี้อ่าแล้วเดี๋ยวตัดออก อืมนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นี่ ยังไงดีให้เห็นทั้งตัวเดี๋ยวยืนแล้วกันยืนยืนให้ดูยืนให้ดู ยืนให้ดู ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ส่วน หน้าท้องนี่เดี๋ยวผมจะเว้ามันเข้าไปหน่อยนึง ก็ขีดเส้นล่างๆก่อน อ่าเว้าเข้าไปหน่อยนึง ถึง ตรงนี้แล้วกันอ่ะ ถึงตรงนี้แล้วกันเว้าสองจุดนะฮะ เว้าสองจุด อืม อืม นี่อ่ะ ได้โครงข้างหน้าฝั่งหนึ่งแล้วฮะได้โครงข้างหน้าฝั่งหนึ่งละ นี่ได้โครงข้างหน้าฝั่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปก๊อป ทำชิ้นด้านหลังก่อนนะ นี่ นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปก๊อปทำชิ้นข้างหลังก่อนจะได้แบบเออก๊อปชิ้นหน้ากับชิ้นหลังทีเดียวเลย ชิ้นข้างหลังก็จะก๊อปจากชิ้นนี้เลยนะฮะง่ายๆ อันนี้วิธีทำเกาะตัวนะครับที่ปกติผมใช้ทำงานนะถ้าสมมติเออใครดูแล้วมันจะงงๆยากๆหน่อยเดี๋ยวในอนาคตจะทำลงช่องให้นะครับเป็นวิธีขึ้นโครงเกาะตัวที่น่าจะเข้าใจง่ายกว่านี้นะฮะอันนี้แบบเออทำคร่าวๆไปก่อน อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะก๊อปเกาะตัวด้านหลังนะครับเราก็จะใช้ pattern เดิมนี่แหละ วาดขึ้นมาแต่ว่าจะไม่ได้ทำยาวลงมาถึงสุดเอวนะก็จะเอาให้มันครอบ ชิ้นหลังข้างบนอย่างเดียวก็พอ อันนี้ก็วาดไปก่อนนะ วาดไปก่อนวาดไปก่อนอ่าเอาให้มันรัดแค่ใต้รักแร้ก็พอแล้วก็ส่วนที่มันเป็นหลังคอผมก็จะวาดขึ้นมาเพิ่มอีกหน่อยนึง อ่า ก็ต่อมาจากนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะนี่ แพทเทิร์นด้านหลังเราคิดว่าก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอเอาเว้าสักตรงนี้สักนิดนึงก็ได้เผื่อ อืม นี่นะฮะแล้วก็จะ วาดเข้าไปเลย เออประมาณนี้แล้วกันชิ้นหลัง ก็ตัดออกมาเลย โครงมันจะเป็นโครงคร่าวๆนะครับถึงเวลาทำจริงๆมันตรงนี้มันมองไม่เห็นเลยนะมันจะมีชิ้นที่เป็นซี่โครงทับอีกชิ้นหนึ่ง อ่านี่ชิ้น ด้านหลังเราก็มาแล้วแต่ว่าเดี๋ยว pattern พวกนี้เดี๋ยวจะเอามาแก้อีกทีตอนประกอบเป็นรูปเป็นร่างนะฮะทีนี้ผมจะเอาชิ้นสองชิ้นนี้ไปก๊อปลงโฟมยางสี่มิลนะ นี่นะฮะอันนี้โฟมยางสี่มิลเอาทำทีละส่วนก่อนแล้วกัน ว่าถ้าผมใช้โฟมสี่มิลขึ้นโครงเลยมันก็จะเปลืองๆหน่อยนะฮะก็เลยแบบเออเอาสามมิลมาขึ้นก่อนเผื่อพลาดจะได้ไม่เสียดายมากนะ นี่ วางยังไงดี ให้มันพอดี พอดีแบบใดวะ กินน้ำโชนหนึ่งที สวัสดีฮะสวัสดีคนที่เข้ามานะครับฝากช่องด้วยนะฮะทำช่องเกี่ยวกับทำพ็อปคอสเพลย์ครับ ตอนนี้กำลัง ทำเกาะ เกาะตัวอยู่ ทำแบบงมๆไปเรื่อยๆนะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่รู้งาน <laughs> ทำไปก่อนทำไปก่อนอันนี้หาทางวางให้มันประหยัดโฟมอยู่นะฮะ มุมมุมนี้ก็ได้มั้ง แบบใดวะ ประหยัดยังไงวะ สวัสดีนะครับสวัสดีใครเข้ามานะคุยคุยเล่นกันได้นะ คุยเล่นกันได้ ไม่จำเป็นต้องเรื่องทำพ็อปก็ได้ ประหยัดแบบใดวะ อ่ะก๊อปเลย งับ พอไหมเนี่ย จะไปพอได้ยังไง เดี๋ยวผมออกไปหยิบโฟมยางอีกแผ่นนึงก่อนนะเดี๋ยวมานะ ไปหยิบโฟมยางเพิ่มก่อน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วนี่นี่โฟม แผ่นหนึ่ง ก๊อปปี้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับใครอยู่บ้างใครอยู่บ้างคุยกันได้นะ ช่องเพิ่ง อัพคลิปอันนี้ไปนะคลิปสอนทำบูปินสอนทำ pattern ของอาวุธ อืมของอาวุธคอสเพลย์เหรอครับเวลาที่ปกติเราอยากทำอาวุธสักหนึ่งเล่มเราไม่รู้ว่าจะต้องไปหาแบบที่มันเป็น pattern จากไหน ก็สอนวิธีทำเลยก็น่าจะ เข้าใจกันได้ง่ายๆ ทำตามกันได้ง่ายๆ ว่าปกติพวก pattern คอสเพลย์เนี่ยเราจะต้อง ถ้าสมมติใครวาดเองไม่ได้เราจะต้องไปเสียตังค์ซื้อของ คนอื่นเขาทำนะฮะ นี่ก็สอนวาดเลยจะได้แบบเออเรา ทำเองได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ แต่ว่ามันก็จะ ไม่ไม่ใช่เป็น pattern ชุดเกราะอะไรอย่างนี้นะ pattern ชุดเกราะมันจะมี มิติเพิ่มขึ้นนะฮะมันจะวาดไม่เหมือนกัน วันนี้ไม่ได้ทำงานหน้าคอมนะฮะก็จะเหงาๆนิดนึงนะไม่มี บี จี เอ็ม ถ้าสมมุติเออผมไลฟ์นั่งทำงานอยู่หน้าคอมมันจะเปิด บี จี เอ็ม เปิดอะไรได้นะฮะนี่มัน โต๊ะทำงานที่แท้จริงฮะ ก็เลยจะแบบเออเงียบๆเหงาๆอะไรอย่างนี้หน่อย